สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีกุม โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่กด subscribe ไปแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ อืม แล้วตอนนี้ช่องของผมอ่ะก็เปิดให้เพื่อนๆได้สมัครสมาชิกมาเป็นผู้สนับสนุนแบบรายเดือนกันแล้วนะครับ โดยรายได้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสนับสนุนให้ผมนะได้มีกำลังใจในการทำคลิปได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสมาชิกทุกท่านนะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆได้ก่อนใครนะ โดยตอนนี้ผมจะมีดวงรายสัปดาห์ ลงเอาไว้ให้อ่านในแถบชุมชนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีกุมในเดือนนี้ตัวคุณนะจะมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือความเป็นอยู่วิถีชีวิตต่างๆ แล้วก็มากำเนิดเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอยู่นะครับ คุณอาจจะแยกตัวออกมาเป็นอิสระได้เป็นตัวเองทำตามใจตัวเองมากขึ้นนะ ซึ่งก็เป็นไปได้ทั้งเรื่องงาน หรือแม้แต่เรื่องความรักชีวิตส่วนตัวของคุณก็ได้นะครับเนี่ย บางทีอ่ะคุณอาจจะคิดตั้งใจกับมันไว้นานแล้ว และเมื่อจังหวะเวลามาถึงอ่ะคุณถึงได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่เด็ดขาด ที่จะทำกับมันอย่างเต็มที่อย่างสุดตัวกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย แม้ว่าคนรอบข้างรอบตัวของคุณน่ะเขาอาจจะไม่เห็นด้วยหรือว่ายังไม่เชื่อใจนะครับว่าคุณจะทำได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับเป็นปัญหาที่ไม่ดี มีอะไรบางอย่างที่มาฉุดรั้งผูกมัดคุณเอาไว้อะจนอาจจะส่งผลถึงความไม่ราบรื่น ในเส้นทางชีวิตของคุณตรงนี้ไปบ้างนะ ถ้าแย่ๆหน่อยอ่ะก็อาจจะถึงขั้นมีการคิดร้าย คดโกง หลอกลวงเกิดขึ้นมาทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขอย่างเต็มที่ในเดือนนี้ก็ได้นะครับ และไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะควรจะมองถึงผลประโยชน์และก็ความต้องการของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะ ในการที่จะคิดทำสิ่งต่างๆเนี่ย ด้วยการที่คุณน่ะควรจะเดินออกจากสิ่งเก่าๆแล้วก็เดินหน้าไปสู่หนทางใหม่ๆในชีวิต หรือถ้ามันยังมีความจำเป็นที่จะต้องดีลกับสิ่งเก่าๆเดิมๆน่ะก็อาจจะหมายถึงว่าการที่คุณน่ะเลือกที่จะปลีกวิเวกปลีกตัวออกห่างจากคนอื่นๆนะ ที่เขาจะสร้างปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคกับชีวิตของคุณในช่วงนี้อ่ะ แล้วก็เลือกที่จะมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว มาทุ่มเทแรงกายแรงใจ เดินหน้าสู่เป้าหมายของคุณด้วยความอดทนไม่ยอมแพ้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณน่ะมีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่กับสิ่งที่ตัดสินใจตรงนี้เป็นอย่างมากนะ โดยที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงกับแนวทางชีวิตของตัวเองง่ายๆด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยคุณอาจจะพบเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจมีความอึดอัดจากหน้าที่การงานที่ทำอยู่ในตอนนี้นะ ที่มันจะไม่สามารถสร้างความสุขหรือว่าทำให้คุณรู้สึกดีได้อะ คุณจึงเหมือนกับมาปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองไปก่อนนะครับไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวสุงสิงกับใครมากในช่วงนี้อะ และด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีฝีมือมีประสบการณ์ทางด้านการงานอยู่นะคุณก็หันมาคิดไตร่ตรองหาหนทางชีวิตที่จะเดินหน้าสู่หนทางใหม่ของคุณอยู่อะแล้วมันยังดีตรงที่ว่าคุณก็เห็นหนทางช่องทางตรงจุดนั้นด้วยนะครับแล้วก็ไปพูดคุยติดต่อในแนวทางการงานตรงจุดนั้นน่ะซึ่งก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีรออยู่ด้วยนะครับว่าคุณจะได้รับคำตอบที่ดีหนทางแนวทางดีๆทางการงานเนี่ยมันจะรอคุณอยู่ให้คุณได้มองกับมันอย่างมีความสุขแล้วก็มีความหวังในอนาคตได้นะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการพูดคุยติดต่อเจรจานะ ถือว่าเป็นไพ่ที่มาส่งเสริมนะครับว่าคุณจะโดดเด่นในเรื่องการไปพูดคุยหาโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานนะหรือถ้าหากว่าจะมีปัญหาความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็ควรจะลองเปิดใจไปพูดคุยหารือถึงเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นตรงจุดนั้นน่ะก็มีแนวโน้มที่ดีเหมือนกันนะครับว่าคุณจะสามารถหาทางออกที่ดีแล้วก็แก้ไขกับมันได้อะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยผมรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่อย่างสมถะอย่าไปหาเรื่องจับจ่ายใช้สอยใช้เงินเกินตัวให้มันมากเกินไปนะ เนี่ยเพราะว่าเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้มันดูไม่หวือหวาเลยอะแต่ก็ใช่ว่าจะแย่นะครับคุณก็ยังมีความมั่นคงที่ดีในตัวเองอยู่อะยังมีเงินที่ยังพอใช้สำรองจ่ายในชีวิตประจำวันของคุณได้อยู่นะครับแต่บางทีคุณอาจจะไม่พอใจกับการเงินในตอนนี้ก็ได้นะเหมือนกับมันถูกบีบจำกัดมาบังคับไม่ให้คุณสามารถใช้เงินได้อย่างเต็มที่อย่างที่คุณต้องการนะ คุณก็เลือกหาหนทางช่องทางใหม่ๆที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในตอนนี้อยู่ แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยนะครับว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีสถานะสูงกว่าคุณทางด้านการเงินตรงจุดนี้เนี่ยลองเดินหน้าไปพูดคุยปรึกษากับคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานของคุณก็ได้อะเขาน่าจะพอช่วยเหลือทางการเงินกับคุณได้ในเดือนนี้นะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ข่าวดีนะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากเลยอะถ้าหากว่าคุณรู้สึกมีปัญหาทางการเงินที่เป็นอยู่หรืออยากให้มีสิ่งดีๆทางการเงินเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ย หากว่าคุณขวนขวายแล้วก็หาหนทางที่จะเดินหน้าไปสู่อะไรใหม่ๆที่จะมอบโอกาสที่ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นได้เนี่ยคุณจะสามารถประสบความสำเร็จที่ดีได้ในเดือนนี้นะครับคิดตั้งใจอะไรไว้เนี่ยก็ลุยกับมันอย่างเต็มที่เลยนะ โอเคทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะ หน้าไพ่ชาวราศีกุมที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยความรักของคุณมันก็ยังดีอยู่อ่ะคุณก็ยังรักใคร่กับคู่ของคุณแต่ว่ามันอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะซึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยแหละคุณอาจจะต้องให้ความใส่ใจกับหน้าที่การงานตรงนั้นแต่มันก็อาจจะทำให้คุณต้องปล่อยวางกับความรักลงไปด้วยอ่ะคุณก็เหมือนกับลังเลใจอยู่เหมือนกันนะว่าจะให้ความสำคัญกับสิ่งไหนดีอ่ะบางคนถ้าหากว่าไม่ค่อยมีความสุขกับความรักเนี่ยก็อาจจะถือโอกาสเนี้ยในการเดินหน้าทุ่มเทกับการงานไปเลยเพื่อจะหลีกเลี่ยงกับความรักที่ไม่มีความสุขนะแต่ว่าต่างกับคุณในตอนนี้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าความรักของคุณยังดีอยู่มากเลยคุณก็มีความรักใคร่ที่ดีกันอยู่และไอ้การงานที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสำคัญกับตัวคุณมากอะที่คุณไม่อยากจะสูญเสียมันไปอะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ด้วยอะเลยกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องคิดเครียดกังวลนะในการแบ่งเวลามาให้ความสำคัญระหว่างเรื่องหน้าที่การงานกับเรื่องความรักเนี่ย ส่วนในแง่ร้ายคำเตือนก็มีอยู่เหมือนกันนะครับว่าไอการเดินหน้าเดินทางทำงานของคุณเนี่ยอาจจะนำพาความรักใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกให้คุณก็ได้อะ ซึ่งไพ่เด็กเหรียญเนี่ยก็ยังดีตรงที่ว่าคุณน่ะก็มีความยับยั้งชั่งใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคุณเองก็ยังมีความยึดมั่นกับความรักเดิมๆอยู่อ่ะยังไม่อยากเสียมันไปไง คุณก็เลยเหมือนกับยังไม่เปิดใจกระโจนเข้าหาความรักใหม่ๆตรงนั้นอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าให้คุณอ่ะควรจะมีสิ่งที่เอาไว้เขียนถึงสิ่งที่คุณเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของคุณนะหากว่าคุณมองว่าหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบต่างๆมันเป็นสิ่งสำคัญนะมันก็ไม่ผิดนะหรือถ้าหากว่าคุณจะมองว่าความรักเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็ได้เช่นกันนะ เลือกเอาเลยอ่ะแล้วก็นำมันมาเขียนบนแผ่นกระดาษเอามาดูเพื่อเป็นข้อความย้ำเตือนใจของคุณนะแล้วก็ทุ่มเททำกับสิ่งนั้นนะอย่างเต็มที่ไปเลยนะครับ หรือในแง่ที่ว่าคุณพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาให้เป็นตัวเลือกทางเลือกเนี่ย ก็ขอให้คุณพกรูปของคนรักของคุณเก็บเอาไว้นะหรือถ้ามีลูกกันแล้วเนี่ย ก็เอารูปลูกของคุณมาดูด้วยอ่ะมันจะได้เป็นตัวย้ำเตือนให้คุณเนี่ยเลือกคิดแล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มองสิ่งที่มีค่าแล้วก็สำคัญที่สุดของคุณเอาไว้นะครับทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยถ้าหากว่าคุณรอให้ความรักเข้ามาสู่ตัวคุณนะก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีนะ เริ่มต้นมาคุณอาจจะอยู่หงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวอยู่ตัวคนเดียวมาก่อนนะแต่เราก็จะมีการเดินหน้าหยิบยื่นความรักใหม่ๆเข้าสู่ตัวคุณในช่วงนี้อ่ะซึ่งเขาก็น่าจะทำสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ความรู้สึกดีสร้างความสุขให้กับคุณมากเลยนะคุณก็มองความรักครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีเห็นถึงความหวังว่าจะเดินหน้ากับมันสู่อนาคตที่ดีได้อ่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตต่อจากนี้ไปอ่ะก็จะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆได้เดินหน้าไปสู่ชีวิตรักที่มีความสุขได้ในอนาคตนะครับ แต่ถ้าจะมองคำเตือนในแง่ร้ายก็มีอยู่เหมือนกันนะตรงที่ว่าคนที่เข้าหาคุณในช่วงนี้ เขาอาจจะดูดีเจ้าชู้มีเสน่ห์มากอะซึ่งคุณก็เหมือนกับยังไม่ไว้ใจในตัวเขามากอะเลยกลายเป็นว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขนะที่มีคนแบบนี้เข้าหาคุณนะ คุณก็กลัวว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงไม่สามารถยึดมั่นว่ามันจะเป็นความรักที่ดีและมั่นคงได้อะคุณก็เลยเลือกที่จะมาอยู่คนเดียวแบบโสดๆไปก่อนก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณนะแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกดีๆต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ไปสู่สายตาคนภายนอกบ้างนะ อันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ย รู้สึกเห่อกับความรักที่เข้ามานะครับแต่ว่าการที่ได้ทำให้ความรักเนี่ยมันเป็นที่เปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้อ่ะบางทีมันก็เป็นการช่วยสร้างความมั่นใจและก็เป็นหลักประกันได้นะว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีและก็น่าเชื่อถืออ่ะ เพราะความรักที่มันดูปกปิดไม่เปิดเผยมากเกินไปเนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะที่จะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ในอนาคตอ่ะ คุณอาจจะไปเปิดตัวแฟนคนนี้กับเพื่อนๆหรือว่าญาติของคุณนะ ให้เขาได้มาช่วยกันดูช่วยกันสกรีนคนคนนี้อ่ะแล้วมันก็น่าจะมีข้อมูลดีๆทำให้คุณเนี่ยสามารถคิดตัดสินใจอย่างถูกต้องกับความรักครั้งนี้ได้นะครับ โอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นว่าจะมีปัญหาโรคภัยอะไรเกิดขึ้นมานะแต่ก็มีคำเตือนตรงที่ว่าคุณน่ะจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มีความสุขทำอย่างที่ตัวเองต้องการมากเกินไปอ่ะอย่างเช่นว่าไปกินไปเที่ยวสังสรรค์อย่างเต็มที่หรือถ้าจะบ้างานเนี่ยคุณก็ทุ่มเทงานอย่างเดียวเลยอ่ะซึ่งสิ่งที่ว่ามาเหล่านั้นเนี่ยถ้าอะไรมันเยอะมากเกินไปอ่ะจนไม่มีเวลามาดูแลใส่ใจสุขภาพเนี่ยมันก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพต่างๆขึ้นมาได้ภายหลังนะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกุมภ์นะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการ หาทางออกจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ